ทุกคน วันศุกร์ที่ 15 ตุลาคมครับ ก็ถือว่ากลางเดือน ตุลาคม ไม่เห็นหน้าเห็นตากันตั้งนานนะครับอาจารย์กุ๊กก็สบายดี ก็ เข้ามาทำงานนะครับที่ออฟฟิศ ประจำเหมือนเดิม ก็มีเรื่องหลายเรื่องคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่อีกกี่เดือนเนี่ย ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ schedule ก็คือ สิ้นปีก็จะมาละอีกประมาณ2 เดือนครึ่งตีประมาณนั้นนะ แล้วก็ สิ้นเดือน หน้า น่าจะเป็น schedule สำหรับการสอบปลายภาคของนักศึกษานะครับ ของเทคโนโลยีลาดกระบัง ก็มีเวลาประมาณเดือนครึ่ง ส่วนวิชาของอาจารย์กุ๊ก นักศึกษา senior นะครับชั้น หรือนักศึกษาชั้นปีที่ 4 วิชา Electronic Packaging System อาจารย์กุ๊กก็จะ wrap up ให้นะครับคำว่า wrap up W R A P แล้วก็ U T UP ครับ wrap wrap แปลว่าห่อนะครับ แต่ wrap up เนี่ย ก็คือหมายความว่า ก็จะสรุปก็คือทำให้มันเสร็จสิ้นซะ ถ้าอย่างสมมุติว่าเราต้องการ I want to finish the report นะครับ ก็คือต้องการ ทำรายงานให้เสร็จเนี่ย เราก็อาจจะบอกว่า I have to wrap up นะครับ my report ความหมายเดียวกันครับ ถ้าใครอยากใช้ภาษา อีก แบบหนึ่งของ ภาษา American English นะครับ ก็คือ ใช้คำนี้ W R A P แล้วก็ U P นะครับ ก็หลายคนก็คือถ้าพูดเร็วก็จะสังเกตเห็นว่า อย่างคำว่า wrap ลงท้ายด้วย p ใช่ไหมครับ แล้วก็ไอ้คำที่สอง up เนี่ยก็คือคล้ายๆสระใช่ไหมครับออ่างไม้หันอากาศพอพาน เวลาเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วละบางทีเราแทนที่จะพูดบอกว่า wrap up ช้าๆนะครับ เขาก็จะพูดบอกว่าเอาตัวพอพานนะครับของคำแรกเนี่ยไปใส่ คำที่สอง ก็กลายเป็น wrap up นะครับแทนที่จะเป็น wrap up ก็แล้วแต่ครับก็ใช้ได้ทั้งสองแบบ wrap up ครับ อาจารย์กุ๊กเล่นฝนเมื่อวานนะครับ ประมาณ6โมงเย็นก็ไม่ได้ตั้งใจไปรับภรรยานะครับ ออกจากบ้านป้าแดง แล้วก็ฝนกระหน่ำพอๆกับเมื่อเช้าอะ เวลา ฝนมา6โมงเช้า ลงหนักเลยครับ ถ้าเป็นพัดลมอาจารย์กุ๊กก็เปรียบเทียบก็คือ เบอร์3นี่แหละ ก็ แต่ก็กลับมาก็อาบน้ำครับ หลายคนก็มองดูอยู่ แต่อาจารย์กุ๊กเคยชินแล้วแหละ เรามีเสื้อผ้านะครับ เยอะแยะ ซักเอง ตากเอง รีดเองครับ ก็ไม่ห่วง แล้วก็พออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกอย่างก็กลับมาปกติเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเสื้อผ้าก็เปียก ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาไปตาก แล้วก็เตรียมตัวครับเมื่อเช้าก็ ไปส่งภรรยาคิดว่า น่าจะ ใส่ชุดแบบ formal อะไรแบบนี้ใส่เสื้อเชิ้ตแต่พอเห็น ฝนกระหน่ำมาอย่างนั้น อาจารย์กุ๊กก็ไม่ค่อยชอบใช้ร่มนะครับก็ใช้หมวก แล้วก็ตัดสินใจใส่เสื้อทีเชิ้ตก็คือเสื้อยืดนี่แหละครับสีดำแล้วก็กางเกงยีนส์ ตัวเก่าๆก็คือจะซักเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เมื่อเช้าก็เห็น ตรง 5,000 ที่นั่งที่รับปริญญานี่แหละก็มี บุคลากรนะครับมีน้อง วันนะครับชีวัน ก็คอยดูแล เห็น 6:15 ก็มี คนที่จะมาฉีดวัคซีนนะครับญาติอะไรต่างๆ ก็เริ่มมากันมาแต่เช้าเลย ก็บางส่วนก็คงจะอยู่ไกลเหมือนกันครับ แล้วก็ ยืนรอรถตู้ของบริษัท น้ำก็ขังครับไอ้ติดริมฟุตบาทเราก็เห็นอยู่ละก็ต้อง แอบอยู่ตรงไอ้ต้นไม้เพราะว่ารถบางครั้งเขา วิ่งค่อนข้างเร็วนั่นแหละนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์กุ๊กพูดถึงเรื่องของรถเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมก็สังเกตเห็นใน YouTube เห็นเรื่องของการ complain นะครับก็คือการบ่น พอน้ำท่วมเขาก็จะขับเร็วกัน จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนด้านนี้ ก็คือถ้ายิ่งขับเร็วเนี่ยน้ำก็ยิ่งกระเด็นเข้าไปอยู่ที่ ภาษาไทยเรียกว่าจานจ่ายใช่ไหมครับไอตัวจ่ายไฟเข้ากับหัวเทียนเนี่ย จานจ่ายภาษาอังกฤษก็คือ distributor distribute ก็คือแจกจ่ายออกไปนะครับ ก็คือเป็นตัวแจกจ่ายไฟนะครับไปหัวเทียนสมมุติว่ามี4เครื่องยนต์มี4สูบอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีสาย หัวเทียนไปครับ หัวเทียนเขาก็เรียกว่า spark plug S P A R K spark ก็คือเป็นไฟ spark ขึ้นมาเนี่ยเป็นไฟสี เหมือน spark ทำให้จุดไฟติดอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็เราใช้ ทับศัพท์ภาษาไทยค่อนข้างเยอะละ แล้วก็ plug plug ก็คือหัวเทียนนี่แหละครับ spark plug ก็คือไอหัวอะไรสักอย่างเนี่ยที่ทำให้เกิดการ spark นะครับไปจุดระเบิดในเรื่องของ พวก น้ำมันครับ ที่อเมริกาน้ำมันเนี่ยเขาใช้ว่า แก๊สนะครับไม่ใช่แก๊สโซลีนนะครับใช้คำว่าแก๊สธรรมดาแต่ถ้าพูดถึงแก๊สเราก็จะคิดว่า กลายเป็นเรื่องของ โพรเพน เตาแก๊สปิกนิกอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนั้นเขาเรียกว่าโพรเพน แต่ว่าอเมริกาเขาเรียกว่าแก๊สนะครับโอเค I have to fill up the gas ก็คือจะต้องไปเติมน้ำมันแล้วแหละ ส่วนที่อังกฤษเขาก็ใช้ petroleum ใช่ไหมครับ ก็อเมริกาก็คือเขาใช้ คำง่ายๆ สั้นๆ นั่นแหละ ก็คือ ก็จะไปโดนที่จานจ่ายใช่ไหมครับ จ่ายไฟเนี่ย หรือว่า distributor นะครับ ยิ่งขับเร็ว แต่ว่าความเชื่อก็คือหมายความว่า รีบไป ให้เร็วที่สุด ให้น้ำโดนเครื่องยนต์ให้น้อยที่สุดนะครับ ให้เวลาน้อยที่สุดนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วก็คือเส้นทางเนี่ยยาวเป็นครึ่งกิโล อาจจะเป็น100 เมตร ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ บางครั้งเนี่ยทำให้รถติด ก็คือนั่นคือสิ่งที่ความเข้าใจผิดว่าต้องรีบขับรถ ไปให้เร็ว หรือว่าเพื่อให้ RPM นะครับ ก็คือความเร็วรอบหรือว่า เหยียบน้ำมันเนี่ยแรงๆ เครื่องจะได้ไม่ดับ อันนั้นก็คือเป็นความเข้าใจผิดค่อนข้างจะชัดเจน ก็เหมือนที่ บ้านเราเราจะเห็นใช่ไหมครับ เวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ย ก็จะมีอะไรอะ เห็นรถปิกอัพคว่ำนะครับ บรรทุกแตงโม แตงโมเกลื่อนกระจาย มีแม้กระทั่งกุ้งนะครับ เร็วๆนี้บรรทุกกุ้งมาบางทีมีปลาตัวเล็กๆ ก็คือถังปลาพอรถคว่ำปลาก็กระเด็นเต็มถนน ก็คือเขาพยายามที่จะบรรทุกให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้ save cost แต่ว่าก็คือมัน overload นะครับ ก็คือหมายถึงว่าปริมาณของน้ำหนักเนี่ย มันไป press นะครับล้อยาง ซึ่งในส่วนที่ อีกด้านหนึ่งก็คือ ประเทศไทยเป็นประเทศที่เมืองร้อน แล้วก็ แค่วิ่งไปปกติเนี่ยล้อถึงแม้จะเป็น insulator หรือว่าเป็นฉนวนใช่ไหมครับ ก็คือเป็นทำด้วยยางนี่แหละ ก็คือ ก็จะทำให้ยางเนี่ยขยายตัวอยู่แล้ว เพราะว่าพื้นถนนร้อนเจอความร้อนเข้าไปนะครับเขาก็ expand expand นะครับก็คือขยายตัว แล้วยิ่งวิ่งไปเนี่ยยิ่งหมุนปั๊บเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับพลังงาน kinetic energy นะครับก็คือพลังงานจลน์เนี่ยก็คือมีการเคลื่อนไหว แล้วแถมโดนกดลงมาอีก เพราะฉะนั้น chance หรือว่าโอกาสเนี่ยที่ยางจะระเบิดเนี่ยก็ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างเยอะ แต่ก็คืออย่างว่าวิถีชีวิตของคนบ้านเราก็คือคล้ายๆว่าเสี่ยงหรือว่า hit or miss นะครับ ก็คือ hit ก็คือหมายถึงว่าก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ แต่ miss ก็คือเกิดความผิดพลาดขึ้นมา ก็คือหมายถึงว่าล้อยางระเบิด อันนั้นก็ ต้องเอารถไปซ่อมอะไรต่างๆ นั่นคือเป็นเล่าเรื่องทั่วๆไปครับสำหรับที่ประสบการณ์ที่อาจารย์กุ๊กเห็น แล้วก็ตอนที่อยู่อเมริกา ก็เริ่มจำได้พูดถึงเรื่องของรถเนี่ย แม้กระทั่งล้อยางนะครับสี่ล้อเนี่ย ก็ต้องมีการ rotate ทุกๆอาจจะเป็น 3,000 กิโลเมตร หรือว่า 2,000 กิโลเมตร ก็คือ ล้อหน้าทั้งคู่ล้อหน้ากับคู่ล้อหลังเนี่ยเขาจะรับน้ำหนักไม่เท่ากัน เขาจะมีการ rotate ก็คือสลับข้างหลังมาข้างหน้า ข้างหน้าไปข้างหลัง แล้วก็ยังสลับจากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย ด้วยนะครับ นั่นคือ สิ่งที่ ประสบการณ์ที่คนอเมริกันเนี่ยเขาทำกันอาจารย์กุ๊กก็ทำเหมือนกัน ก็นานๆก็ rotate ซะ แล้วก็อีก spare tire ก็คือยางอะไหล่ spare S P A R E เนี่ยก็คือยางอะไหล่เขาก็จะไม่เหมือนบ้านเรานะครับ บ้านเราก็ไซส์ก็คือเป็นไซส์แบบปกติ normal แต่ที่นู่นเนี่ยยางอะไหล่ของเขาเนี่ยจะเป็นไซส์ขนาดรถตุกๆ เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักมันเกิน ก็คือไม่กินน้ำมันเยอะนั่นแหละนะครับ พูดภาษาชาวบ้าน แต่บ้านเราไม่แคร์ ทั้งที่น้ำมันเนี่ยราคาก็สูงนะครับ พูดถึงค่าแรงรายได้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบของบ้านเรากับอเมริกาต่างกันค่อนข้างเยอะ ราคาน้ำมันก็ไม่ได้ต่างกันมากมาย แต่เขาก็นี่แหละครับเนี่ยคือของประเทศที่พัฒนาแล้วเขา concern หรือว่าเขาคำนึง รายละเอียดเล็กๆน้อยๆตลอด จนกระทั่งกลายเป็น culture กลายเป็นวัฒนธรรม กลายเป็น สิ่งที่เขาจะต้องทางด้าน practical ก็คือทางด้านปฏิบัติตลอดเวลา นั่นคือสิ่ง ความเป็นไปที่ทางด้านนู้น แล้วก็เวลา ยางแบนปั๊บเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเอา spare tire ก็คือยางอะไหล่มาเปลี่ยน ยางอะไหล่มาเปลี่ยนปั๊บเนี่ย ตำรวจเขาเห็นก็คือเราก็ต้องกลับไปปะยางให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็เอา regular size ของยางเนี่ยก็คือยางขนาดปกติเนี่ย ก็ต้องมาเปลี่ยนคืน ไม่งั้นก็จะโดนตำรวจเขาถาม ก็คือกฎเกณฑ์อะไรต่างๆ เขาก็ มีเยอะแต่ว่า เป้าหมายสูงสุดก็คือเขาต้องการให้ เกิดอุบัติเหตุเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้สูญเสีย ค่าใช้จ่ายครับสูญเสียเงินตราอะไรต่างๆแม้กระทั่งอย่าง ข้างทางซึ่งบ้านเราก็เริ่มทำแล้วใช่ไหมครับ ตรงไหล่ทางเนี่ยเวลาเราวิ่งไปทางต่างจังหวัดเนี่ย ก็คือเขาจะมีคล้ายๆรอยแทรกเตอร์ด้วยที่เขาทำเอาไว้นะครับบนถนนแอสฟัลต์ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเราง่วงนอนเราเริ่มจะตกไหล่ทางเนี่ยเราก็จะไปวิ่งไอ้ตรง ที่เป็นรอยตีนตะขาบ ก็จะทำให้เกิดเสียงดังปัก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 ใช่ไหมครับ ก็เหมือน wake เรา up ก็คือทำให้เราตื่น เพราะฉะนั้นก็มีรายละเอียดอะไรค่อนข้าง เยอะทีเดียวเลยแหละในส่วนด้านนี้ เมื่อเช้าก็โอเค วันนี้ก็อาจารย์กุ๊กไม่เห็นว่า คนมาฉีดวัคซีนเยอะแค่ไหน เพราะว่าเมื่อเช้าก็ประมาณสัก 6:15ก็เดิน เข้ามาที่คณะวิศวะเราแล้ว แล้วก็อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ แล้วก็นั่งทำงาน ก็ วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ ก็คงจะนั่งทำงานเหมือนเดิมนะครับ ก็ยัง เกาะติดอยู่ที่ตรงนี้ตลอด แล้วก็ จำนวนคนติดเชื้อโควิดวันนี้ก็ เท่าไหร่ 10,486 คนนะครับ ก็ต่ำกว่าเมื่อวาน เมื่อวานน่าจะเป็น 11,000 เมื่อมี 4 วันที่แล้วมั้งตกลงไปต่ำกว่าหมื่น ก็ลองดูกันแล้วกันวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ อาจารย์กุ๊กก็ keep track ก็คือติดตามตัวเลข ก็ดูไปอย่างนั้นนะครับ ก็จริงๆรู้อยู่แล้วละตัวเลขมันสูงนะครับ ตามที่เราเห็นข่าว แล้วก็ข่าวดัง ก็จะมีเรื่องของอะไรอะตอนนี้ ก็คือวัยรุ่นไปล้อมบ้านนะครับ ทุกคนก็รู้หมดละ6 รุม 1อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เป็นค่อนข้างชีวิตที่ต่างจาก ครับ เด็กวัยรุ่นเรา ก็วัยรุ่นก็คือวัยรุ่นนะครับ เขาเรียกอะไรนะวัยผุบุแคมเหรอสมัยที่อาจารย์กุ๊กเรียน ชั้นม.3 อะไรต่างคนเริ่มเป็นหนุ่มอะไรต่าง ก็จะมีอะดรีนาลีนใช่ไหมอะดรีนาลีนก็คือเป็นสารที่หลั่งมาทำให้เราแบบคึกเราแบบ มีอารมณ์ร้อนหรือว่าบางทีอะดรีนาลีนก็คือทำอย่างเช่นไฟไหม้เนี่ย เราตกใจแล้วอยู่ดีก็สามารถยกโอ่งหนีได้เพราะว่ามีอะดรีนาลีนนะครับ น่าจะเป็น ADRENALIN ลองไปเช็คดูอีกทีนะครับ ก็เป็นสารที่หลั่งออกมาทำให้เราสามารถทำงานแบบได้มากกว่าที่ปกติที่เราทำกันอยู่ หลายคนถามบอกว่า why long face แปลว่าอะไร why long face นะครับจะเป็นคำถามสำหรับถามคนอื่น ทำไมหน้ายาว ความหมายนี้ก็คือ ทำไมไม่มีความสุขดูหน้าเศร้าๆนะครับไม่ happy พูดง่ายๆคือ why long face why unhappy ก็คือ ทำไมถึงเศร้านะครับนั่นคือความหมายแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ที่ตลก slim chance นะครับ slim ก็คือบอบบางเนี่ยที่หลายคนอยากจะผู้หญิงอยากจะมีรูปร่าง slim SLIM เนี่ย slim ก็คือบาง slim chance บางก็น่าจะเป็นโอกาสที่ มีโอกาสน้อยมากแต่ไม่ใช่เลยครับ slim chance เนี่ยมีโอกาสมาก แล้วตรงข้าม fat chance นะครับ fat ตรงข้ามกับ slim ใช่ไหมครับ fat ก็คืออ้วน fat chance ก็น่าจะเป็นโอกาสที่จะมากนะครับ fat chance เพราะอ้วนใช่ไหมครับ ตรงข้ามเลย แทบจะไม่มีโอกาสเลย fat chance the rain will come today แทบจะไม่มีโอกาสที่ฝนจะมาเพราะท้องฟ้าเนี่ย สว่างจ้าอากาศก็ร้อน Slim chance that the rain will come today นั่นความหมายว่าโอกาสที่ฝนจะตกเนี่ยมากแล้วแหละในวันนี้นะครับ เพราะว่ามองไปท้องฟ้าก็คือเห็นเมฆสีดำครับก็มีอีกหลายๆอย่างที่อาจารย์กุ๊กก็ไม่ได้เขียนอะไรบันทึกลงไปอีกทีอยากจะคุยก็คือคุยก็คือเบรกจากการทำงาน แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเที่ยง 2 นาทีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์กุ๊กก็คงจะเบรกทานข้าวแล้วก็ลุยงานต่อ ฝนข้างนอกก็เงียบไปละ ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่าตอนบ่าย ไม่ได้มองไปข้างนอกเลยนะครับ อยู่แต่ตรงนี้ก็คืออยู่ในห้องที่แบบมืดๆห้องล็อกดาวน์เอาไว้แล้วกัน ก็มีโอกาสคุยกับน้องๆนักศึกษาบ้าง แต่เมื่อ 2-3 วันก่อนก็มีน้องนักศึกษานะครับที่จบไปแล้วเกือบ 10 ปีแล้วแหละก็มาหานะครับเจ้าลีฟก็เลยถามเรื่องข่าวเรื่องงานเรื่องการอะไรต่างๆ ก็โอเค happy ยังมีงานอยู่ แล้วก็พอดีเขาพาแฟนมาด้วยนะครับเขาก็เรียนต่อปริญญาโทที่ภาคระบบ Control ก็อย่างที่บอกครับ ใครอยู่ว่างเป็นช่วงที่ดีที่สุดก็คือเรียนต่อปริญญาโทซะ หรือว่าหลายคนก็อาจจะทำงานพาร์ทไทม์อะไรอย่างอื่น ครับ ก็เล็กๆน้อยๆแล้วเดี๋ยวเรื่องภาษาอังกฤษอาจารย์กุ๊กมีอะไรก็คงจะเพิ่มเติมไปอีกทีหนึ่งก็อย่างที่บอกพายุยังไม่หมดชื่ออะไรนะคมบาซุอะไรสักอย่างครับ ชื่อทางญี่ปุ่น เห็นจะเข้าฮ่องกงแล้วอาจารย์ก็ติดตามข่าวก็เบรกดูข่าวบ้าง แล้วก็เทคโนก็น้ำก็ยังโอเคอยู่ แต่อาจารย์กุ๊กยังไม่ได้ออกไปดูเลยตั้งแต่เช้า แต่เมื่อเช้ายอมรับว่ากระหน่ำแรง ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ Have a good Friday and weekend. Bye.